สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวสวนน้าเพนเนาะลูกค้าครับมาให้ให้มาดูให้เห็นสวนข้างๆเขาฉีดไรแดงครับ กลัวว่าไรแดงจะลงนะฮะ ผมก็บอกว่าถ้าไม่มีมันก็ไม่ต้องฉีดนะครับไรแดงมันก็ อ่ามันเป็นฤดูยางใบอ่อนแล้วครับ มันจะไม่ค่อยมีละอันนี้เป็นมันเลยฤดูยางผลัดใบเดี๋ยวผมปรับให้ดู เนาะ นี่ฮะ ทั้งหมดนี้เลยครับ ประมาณ อ่าสามลูกเขาเนี่ย <laughs> เนี่ย ลง อ่านะฮะ แปลงนู่นนะไปจนถึงนู่นนะไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาถนนเต็มหมดเนี่ยแล้วก็ล้อมเป็นวงกลมเนี่ยบ่อน้ำอยู่ข้างล่าง ก็ถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ต้องฉีดนะครับไรแดงครับมันก็ ประหยัดเนาะ ตอนนี้ดอกก็แน่นนะครับเต็มนะดอกค่อนข้างเต็มแน่นนะครับ ก็กำลังจะเริ่มบานนะครับ เนาะเป้าหมายแปลงนี้ก็ประมาณสัก เจ้าของปีที่แล้วได้ไม่ถึงสิบตันแต่ปีนี้ผมคิดว่ามั่นใจว่า ยืนยืนก็ห้าสิบตันนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะ สวัสดีครับ อันนี้ฮะ ให้ดูเนาะ พามาดูครับนี่ เนี่ยใบเนาะ ก็จะ ดำเขียวเข้มนะครับปีนี้ถือว่า เอ่อ ถ้าไม่สมบูรณ์จริงเนี่ยจะออกไม่ค่อยดีครับ เนี่ยดูครับดอกเนาะ ถึงข้างล่างโน่นเลยฮะ นี่ฮะ อ่าล็อกนี้เนี่ยวันที่ผมมาวันนั้นนะครับฟอร์มดอกมาก็เยอะเยอะเยอะแน่นมาฮะ กำลังเพิ่งไหลเป็นไข่ปลามา แต่ว่า โดนฝนกระแทกไปครับก็ เลยออกแบบว่าไม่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 เต็มร้อยนะครับสำหรับแปลงนี้ สำหรับล็อกนี้มันเป็นแบ่งเป็นล็อกๆครับ แต่ส่วนใหญ่ก็พอต้นเหลือเฟือครับ นี่ฮะ นี่ฝั่งนู้นก็แม่น แปลง ที่เห็นอยู่ข้างล่างนั้นก็คือเมื่อก่อนเป็นทุเรียนใหญ่นะแล้วทีนี้มันตายไป แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ อ่านี่อันนี้มะเขือพวง อ่าไปกลางนะครับมะเขือพวงกลางแล้ว นี่เนี่ย มะเขือพวงเล็ก ไปกลางนะครับ เนาะ สมบูรณ์มากนะครับเต็มต้นนะครับ นี่เป็นทุเรียนที่ไม่ซ้ำสารนะครับนี่ ดอกเต็มต้นนะครับ ตั้งแต่ล็อกฝั่งนั้นมาก็เต็มแต่ส่วนใหญ่มันก็เต็มหมดแหละ นี่ผ่านมาแล้วสองลูกเขา ไอ้ลูกเขาที่สาม อ่า แล้วก็ไปอีกลูกเขาที่สี่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ห้าสิบตันมัน มัน มันเกินความเป็นจริงไหม สำหรับผมผมคิดว่ามัน มันใกล้นิดเดียวเองนะฮะ แต่แต่คิดว่าเกินนะ แต่ <laughs> คิดว่าเกินนะแต่เราก็ไม่พูดไปเยอะ ก็ยังมีนะครับมีไข่ปลาตาปูแทงมาอีก สำหรับต้นที่ยังไม่เต็มเนี่ยมีตีนหนูโผล่มาด้วยต้นนี้นะครับ เนาะ อ่า อ่าฝั่งนี้เป็นสวนยางนะข้างบนเนี่ยนะครับ อ่า ก็มีช้างป่าลงมาด้วยเป็นทีทีนะครับต้องก็ นะฮะ ช้างป่าก็มาทำความเสียหายครับแทงป่าปลาอะไรพวกนี้ครับ อ่า อ่าเขาเรียกว่าถังน้ำเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยมันจะแทงงาเอางาแทงครับ เล่นน้ำนะครับ ครับความสมบูรณ์นะครับ ด้านล่าง ผมก็ ขับบนว่าถ่ายไปมือเดียว เจ้าของสวนก็นั่งกระบะหลังนะครับ เออ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่ครับ ชีวิตชาวสวนทุเรียนก็อย่างนี้ครับ เนาะ ก็มีปลูกซ่อมบ้างมีตายบ้างเป็นธรรมดาครับ มีป่วยบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่หลักการก็คือต้องทำให้ได้ผลผลิต ทุกปีนะครับ เพื่อเลี้ยงชีพ นะครับ นี่ ทีนี้ อ่าอันนี้เป็นดอกรุ่นพี่นะครับกำลังเริ่มบาน เนาะ อันนี้ต้นสาว สามปีสี่ปีเป็นลูก ออกดอก อ่า นี่ก็ดอกเนาะ ก็ดอก เต็มเต็มแน่นแน่น นี่ฮะ แล้วก็น้ำ เนี่ยถังน้ำแบบเนี้ยช้างลงมาเห็นเนี่ยมันจะถีบแล้วมันก็จะเตะแล้วมันก็จะแบบเอางาแทงนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ออกออก ออกกระจายทั่วต้นนะ อาจจะไม่แน่นบางต้นก็ไม่แน่นนะ แต่ก็มันเหลือเฟือนะครับ อันนี้ก็เต็ม นี่ครับหวาดเสียวหรือเปล่าขับรถมือเดียวด้วย ฝั่งนี้ก็ใช่ครับทุเรียนเล็กปลูกใหม่ ด้วยนะครับ ลมแรงครับ ลมแรง นี่ นี่ด้วยครับ ก็ ขับรถขึ้นดูนะฮะ บางแพงก็ไปนี่ก็ไม่มีทางแล้วเดินนะ นี่ครับ นี่ เนาะ ตอนนี้ก็แนะนำให้ประคองน้ำให้สม่ำเสมอเนาะ อ่านี่ต้นนี้ต้นนี้ผมมาแต่งไว้นะครับ อืม เลย
เดี๋ยว
โอเค
นี่ลงตรงนี้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็กลับเลยครับนะเพนแล้วก็อ่า เดี๋ยวนะเพนจะเอายาใช่ไหม
ได้อยากเลยเดี๋ยวเย็นๆน้าไปเอา
เย็นๆใช่ไหมครับเดี๋ยวไปที่ร้านได้เลยเรียกแฟนผมได้เลยครับถ้าไปเย็นนะนะ ครับ
ถ้าเกิดว่าเย็นไม่กับเช้ากลับได้เลย
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวนะรดน้ำ
นี่ มีสมุนด้วย นี่เห็นไหม เนี่ย
ใช่ ลงเลย
เนาะ
ลงมาสิ
แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมมาดูนะครับ
โอ้
ดูลูกสมุน ต้องขึ้นรถนะตัวนั้นไม่ยอมเดิน <laughs> นี่ฮะ ดูครับ
ได้แล้วนะขอบใจจ้ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับน้าเพนสวัสดีครับ